สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับ เมื่ออินโดนีเซียได้เปิดให้บริการรถไฟความเร็วสูงอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับอินโดนีเซียด้วยนะครับ ที่ได้มีการเปิดให้บริการรถไฟความเร็วสูงแล้ว ซึ่งการเปิดให้บริการรถไฟความเร็วสูงในครั้งนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกของอาเซียน และครั้งแรกของขั้วโลกใต้เลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมา ประธานาธิบดี Joko Widodo ของประเทศอินโดนีเซีย เป็นประธานในพิธีการเปิดให้บริการรถไฟความเร็วสูง ซึ่งรถไฟความเร็วสูงนี้มีชื่อว่า Whoosh ซึ่งมาจากภาษาอินโดนีเซียได้แก่คำว่า Waktu Hemat Operasi Optimal Sistem Handal ซึ่งมีความหมายว่าประหยัดเวลา การทำงานที่เหมาะสมที่สุด และระบบที่เชื่อถือได้ ซึ่งรถไฟความเร็วสูงนี้ให้บริการด้วยความเร็ว สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเส้นทางจาการ์ตาไปบันดุง ซึ่งเมืองบันดุงนี้ก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่น เป็นเมืองเอกของจังหวัดชวาตะวันตก ซึ่งรถไฟความเร็วสูงสายนี้มีระยะทางจากจาการ์ตาไปบันดุงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร จะช่วยลดระยะเวลาการเดินทางจาก สาม ชั่วโมง เหลือประมาณ สี่สิบ นาที ตัวรถไฟความเร็วสูงมีความยาว สองร้อยเก้า เมตร สามารถรองรับผู้โดยสารได้ หกร้อยหนึ่ง คน ซึ่งค่าตั๋วชั้นสอง คาดว่าจะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือ สิบหก ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนชั้นหนึ่ง ค่าตั๋วคาดว่าจะอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบหก บาท หรือ ยี่สิบสองจุดสามหก ดอลลาร์สหรัฐนะครับ โครงการรถไฟความเร็วสูงของอินโดนีเซียนี้เป็นความร่วมมือระหว่างอินโดนีเซียและจีน อยู่ในโครงการ หนึ่งแถบ หนึ่งเส้นทางของจีน โครงการจะสร้างจากเมืองจาการ์ตาไปยังสุราบายา ซึ่งมีระยะทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งเมืองสุราบายานี้เป็นเมืองใหญ่อันดับสองของอินโดนีเซีย เป็นเมืองเอกของจังหวัดชวาตะวันออก โดยในเฟสแรกที่เปิดให้บริการในครั้งนี้นั้นเริ่มจากเมืองจาการ์ตาไปยังเมืองบันดุง มีระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร โดยมีสถานีเริ่มต้นคือสถานีฮาริม ของเมืองจาการ์ตา และสิ้นสุดที่สถานีปาดาลาลังของเมืองบันดุง โดยโครงการรถไฟความเร็วสูงเฟสแรกนี้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี สองห้าห้าเก้า เดิมคาดว่าจะใช้งบประมาณอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท หรือ สี่พันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ปัจจุบันงบประมาณในการก่อสร้างก็ได้เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว โดยมีงบในการก่อสร้างอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท หรือ เจ็ดพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเงินทุนนี้ได้จากการกู้จากธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งประเทศจีน เป็นจำนวนร้อยละเจ็ดสิบห้า และอีกร้อยละยี่สิบห้า มาจากเงินทุนของกลุ่มกิจการร่วมค้าที่ประกอบด้วยบริษัทของรัฐ สี่ แห่ง และบริษัท China Railway International ซึ่งโครงการรถไฟความเร็วสูงในครั้งนี้ จีนจะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับอินโดนีเซียด้วย เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันนะครับว่าจะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเมื่อประเทศอินโดนีเซียได้เปิดให้บริการรถไฟความเร็วสูงแล้ว ท่านแรกกล่าวว่า Whoosh เป็นสิ่งที่อินโดนีเซียภาคภูมิใจ ขอแสดงความยินดีกับอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นผู้เปลี่ยนเกม และได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากจีน แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบว่า จีนได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีไปยังอินโดนีเซียด้วย ในทางตรงกันข้าม ญี่ปุ่นไม่ได้ทำเช่นนั้น ญี่ปุ่นพยายามปิดกั้นอินโดนีเซีย ทำให้ต้องพึ่งพาญี่ปุ่น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า วิธีเดียวที่ประเทศจะก้าวหน้าและเจริญรุ่งเรืองได้ คือต้องมีโครงสร้างพื้นฐานที่เพียงพอ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อินโดนีเซียตัดสินใจอย่างชาญฉลาด ฉันหวังว่าการถ่ายทอดเทคโนโลยี และการขยายเส้นทางรถไฟความเร็วสูงไปยังสุราบายาจะบรรลุผลตามสัญญา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันรู้สึกชอบการแต่งตัวของชาวอินโดนีเซีย แม้แต่ประธานาธิบดีก็แต่งตัวเหมือนผู้ชายธรรมดาธรรมดา ซึ่งจากความคิดเห็นนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเสื้อนี้เป็นเสื้อบาติกหรือเปล่านะครับ ถ้าท่านใดทราบช่วยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า หากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมพลังเพื่อการพัฒนา ทุกอย่างจะสวยงามอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ยินดีด้วยอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ความสำเร็จอันน่าทึ่งของอินโดนีเซีย น่าเศร้าที่ประเทศของฉันเต็มไปด้วยนักการเมืองทุจริต และรัฐบาลที่ไร้ประโยชน์ อันนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นประเทศไหนนะครับ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ในส่วนของประเทศที่กำลังพัฒนาอาจไม่จำเป็นต้องมีรถไฟความเร็วสูงมากนัก รถไฟธรรมดาที่มีความเร็วต่ำ ราคาค่าโดยสารที่ต่ำ อาจเพียงพอต่อความต้องการในการเดินทางของประชาชน แต่รถไฟความเร็วสูงอาจมีข้อได้เปรียบเหนือกว่ารถไฟธรรมดาในระยะยาว เนื่องจากประหยัดเวลาจากการเดินทาง สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ในการบอกว่าประเทศกำลังพัฒนาไม่ต้องการรถไฟความเร็วสูงนั้น ก็เหมือนกับการบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีเที่ยวบินระหว่างรัฐ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า รถไฟความเร็วสูงมูลค่า เจ็ดพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ แพงเกินไปหรือไม่ ส่วนออสเตรเลียจะทุ่มเงิน สามแสน ล้านดอลลาร์เพื่อสร้างเรือดำน้ำ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อินโดนีเซียมีแผนที่จะสร้างรถไฟความเร็วสูงของตัวเอง โครงการรถไฟความเร็วสูงนี้เป็นเพียงโครงการนำร่องของอินโดนีเซีย ฉันหวังว่า พี ที ไอ เอ็น เค เอ จะไม่ชะลอโครงการนะ ซึ่ง พี ที ไอ เอ็น เค เอ ก็เป็นบริษัทของรัฐนะครับ เป็นบริษัทที่ผลิตรถไฟนะครับ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า รถไฟความเร็วสูงจะมีความยั่งยืนในพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่น คุณรู้ไหม อินโดนีเซียมีประชากรถึง สองร้อยแปดสิบ ล้านคน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เกาะชวามีประชากรถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านคน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ร่วมมือกับจีน จีนถ่ายทอดเทคโนโลยี ต่างจากญี่ปุ่น เกาหลี และยุโรป ที่ไม่ถ่ายทอดเทคโนโลยี ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ตอนนี้อินโดนีเซียมีรถไฟความเร็วสูงที่เร็วกว่าสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักร ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อังกฤษได้ระงับแผนการสร้างรถไฟความเร็วสูงจากเบอร์มิงแฮมไปแมนเชสเตอร์ ต้นทุนในการก่อสร้างเพิ่มขึ้น จากเดิม ห้าหมื่นห้าพัน ล้านปอนด์ในปี สองห้าห้าแปด เป็น เก้าหมื่นแปดพัน ล้านปอนด์ในปี สองห้าหกสอง และอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านปอนด์ในปี สองห้าหกสาม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ คิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี รวมของอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า รถไฟความเร็วสูงมันไม่ได้เกี่ยวกับผลกำไร มันเป็นเรื่องการปรับปรุงชีวิตและเศรษฐกิจที่ดีขึ้น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถือเป็นความก้าวหน้าสำหรับอินโดนีเซีย แม้ว่าจะเป็นเรื่องยากก็ตาม ถ้าอินโดนีเซียไม่ดำเนินการตามขั้นตอนนี้ อินโดนีเซียจะก้าวหน้าเมื่อใด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ซื้อเครื่องบินรบ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ จากสหรัฐอเมริกาไม่เรียกว่ากับดักหนี้ แต่ซื้อรถไฟความเร็วสูงจากจีนเรียกว่ากับดักหนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ตั๋วรถไฟแพงเกินไปสำหรับชาวอินโดนีเซียส่วนใหญ่ สถานีรถไฟก็ไม่ได้อยู่ในใจกลางเมืองบันดุง ต้องเปลี่ยนไปนั่งรถไฟอีกต่อเพื่อเข้าไปยังใจกลางเมือง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถึงสถานีรถไฟไม่ได้อยู่ใจกลางเมือง แต่เมืองจะขยายมาหาสถานีรถไฟเอง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า กับดักหนี้คืออะไร คือการซื้อเครื่องบินรบของอเมริกาซึ่งมีราคามากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ ซึ่งจะไม่ทำให้เศรษฐกิจของอินโดนีเซียดีขึ้น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สื่อตะวันตกบอกว่าอินโดนีเซียติดกับดักหนี้ของจีน แต่จีนให้เทคโนโลยีแก่เรา ในขณะที่ชาติตะวันตกให้ความฝัน จากนั้นก็คุกคามและคว่ำบาตร ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ในอินโดนีเซียมีรถไฟธรรมดาระดับพรีเมียมที่มีราคาแพงกว่ารถไฟความเร็วสูงนี้ด้วยซ้ำ และก็ถูกจองเต็มอยู่เสมอ การเดินทางจากจาการ์ตาไปบันดุงนั้นสั้นเกินไปสำหรับเที่ยวบิน รถไฟธรรมดาก็ใช้เวลานานเกินไป และมีการจราจรที่คับคั่งบนถนน รถไฟความเร็วสูงนี้จึงเป็นทางออกที่ดีที่สุด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า โครงสร้างพื้นฐานที่เหมาะสมเป็นตัวช่วยสำหรับธุรกิจ คุณไม่สามารถดำเนินธุรกิจจริงจังได้เมื่อคุณเสียเวลาไปกับการเดินทาง แน่นอนว่าวงเงินลงทุนนั้นมหาศาล ไม่มีประเทศไหนหาเงินทุนนั้นได้ การกู้จึงเป็นทางเลือกที่ดี เพื่อที่จะได้ทำให้โครงสร้างพื้นฐานช่วยสร้างรายได้ให้กับธุรกิจ ย่อมเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า การลงทุนในโครงการสูงมาก ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการก็สูงเช่นเดียวกัน ใช้เวลาคืนทุนถึง สี่สิบ ปี ไม่มีเอกชนรายใดอยากทำธุรกิจนี้ มีเพียงรัฐบาลเท่านั้นที่ต้องเข้ามาลงทุน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า กับดักหนี้แน่นอน ต้นทุนโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่สูง ต้นทุนการบำรุงรักษาและการบริหารที่สูง เมื่อเทียบกับราคาตั๋วที่ไม่ได้แพง ไม่ใช่แนวคิดที่เหมาะสมกับประเทศกำลังพัฒนาอย่างอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า กับดักหนี้เหรอ หากมีใครให้เงินคุณลงทุน เป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องรับผิดชอบโครงการ คุณต้องทราบว่าโครงการของคุณจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ทั้งหมดนี้มันขึ้นอยู่กับความพยายาม การวิจัยและความมั่นใจของคุณในการดำเนินโครงการ ทำไมไม่เข้าใจในเรื่องนี้ ครับ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติ เมื่ออินโดนีเซียได้เปิดให้บริการรถไฟความเร็วสูงอย่างเป็นทางการ แล้วทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และยังมีช่องทางทาง Facebook Page JB Railfan ให้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ